สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเมื่อนี้ก็นำแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจะมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะของวันที่ 29 เดือน 12 2564 ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลวันที่ 28 เนาะก่อนเราจะไปรับชมแนวทางนิเคอิเช้าผลที่ออก 276 กับ 30 276 เข้าเด่น 76 วิ่งรูดนะจ๊ะ มาตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเข้าตัวเน้นเลยเนาะ30 30นี่รูดไปเนาะนิเคบ่าย 916 เข้าเด่น 6 วิ่งรูดเนาะจ้ะมาตัวเจาะตัวเน้น 61 ตัวกลับเนาะ ส่วน 70 ล่าง 70 ล่างเข้าเด่น 7 วิ่งรูด มาตัวเจาะนะจ๊ะ70 ตรงๆเนาะ รอบนี้มาแบบเต็มๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ารอบเช้ามาบนเนาะมาบนรอบบ่ายมาบนล่างเลยเนาะจ้ะเนาะสามคู่เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าในรอบนี้ก็แตกกระจายเนาะเขาเด่น6 7วิ่งรูดเนาะจ้ะก็ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ้ะในรอบนี้ก็มาเต็มๆเนาะจ้ะเขาไปสามคู่เนาะเขาโตเน้น76กับ6116เนาะจ้ะแล้วก็ได้ตัวเจาะอีก70ส่วนตารางวันเนาะจ้ะ0กับมาเนาะ0มา1 1กับมาเนาะจ้ะส่วน4กับ5บ่มาเนาะ รอบนี้ก็ยินดีนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้าที่ยังตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะ เข้าไปกันไปได้เต็มๆเลยเนาะเฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อเนาะจ้า แนวทางกับมีเขามีรุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะจ้ะเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะ เมื่อนี้นิเคอิเช้าบ่ายให้เด่นที่ 93 93 วิ่งรูดตารางวัน 7 2 4 6เนาะจ้ะสามารถจับ 2 ตัว 3 ตัวนั้นไปรูดไปวิ่งได้เนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะจ้ะก็จะมี92 94 96 97 32 34 36 39 2ตัวเน้นไปกลับจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะจ้ะ9กับ6ย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะมักชอบคู่ใดก็กลับหัวนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นที่แอดจะเน้นให้ก็จะมี94เนาะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวถ้ามักจะชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ามี32 36เนาะ94 97 32 36นะจ๊ะ ส่วนตัวเด่นที่แอดให้ไปกับในตารางสามารถนำไปจับใส่ตัวที่มีอยู่ในใจได้เลยเนาะ มักชอบคู่ใดก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ตัวเลขทุกตัวที่ได้มากก็เกิดจากการคิดคำนวณนะจะอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง ผิดพลาดประการใดแอดกกราบขอโทษขออภัยเนาะสำหรับเมื่อนี้ก็พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆกันคือรอบที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ารอบที่แล้ววันที่28เฮากะแตกไป3คู่เนาะก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ้ะในรอบนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ